บ่ส่วน
มึงไปบ่ได้หรอก
ไปผู้เดียวเด้อ ที่นู่นว่าคือบ่ส่วนแน่เลย
ก็เห็นอยู่
แซ่บบ่ แซ่บบ่
เยี่ยม ไปบ้านก่อน
ไปเห็นเจ้า
เยี่ยมก่อน เยี่ยม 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 ถ้านั่งขัดสมาธิแหม ปะโถ
ผู้เฝ้าบ้าน
อันนี้อะ แซ่บบ่
เอามันจก
แซ่บบ่ จกมาเฮ็ดหยัง แซ่บบ่ ผัวเบ้ย ท่านั่งแหม ปะโถ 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 ปะโถ
นั่งได้บ่บอส
ถามก่อนว่าแซ่บบ่
บ่สามารถเลยเว้ย
แซ่บ
บ่สามารถเลยวะ
แซ่บบ่
เฮ็ดไงวะ
แซ่บบ่
บ่สามารถเลยวะ
เยี่ยมไหมนี่ เยี่ยม บอส
แซ่บบ่ ถามก่อน
เลย
เยี่ยม
เยี่ยมแม่งก็นี่
แซ่บ แซ่บ บอกก่อนแซ่บ
สีมา
แซ่บ แซ่บ
มาปีใหม่อยู่ สี ย่านมาปีใหม่
เฮ็ดหมกถึงบ่ เมื่อกี้ เฮ็ดหมก
เฮ็ดหมก
ลองจับ
อย่าจับ มันมัน
มันมาแล้ว
มันมัน เดี๋ยวแม่ป้อน
ย่านมาปีใหม่
กินไม่ว่าแล้ว
เห็นมันตุ๊ มันบอกว่าตัดต้นไม้ออกแนวหันรอองค์ว่า